หนูดีมาแล้วจ้า
โอ้พี่ดีไปซื้อของร้านยายม้วนมาดูสิกินอิ่มเลยอ่ะขนมตั้งเยอะตั้งแยะเลยใช่ไหมพี่ดี
ใช่ค่ะ เฮ้ยหมามีนั่นอะไร
อะไรเหรอพี่ดีเฮ้ย นี่มัน อะไรอ่ะพี่ดีตัวเขียวๆอุ้ยหน้าตาแปลกๆอุ้ย
บุรพาหรือเปล่ามามี
มันตัวอะไรอ่ะ อะไรนะพี่ดี
บุรพา
บูรพาทำไมเขาถึงเรียกว่า บูรพาล่ะพี่ดี
เพราะมันคือบุรพา
จริงๆหรอมามีอ่ะเคยเห็นใน
จริง
YouTube นะใช่ไหม
ใช่
แล้วมันของใครล่ะพี่ดีเอาขึ้นไปทำไมแบบนั้นเอาวางลงวางลงไม่รู้ว่าของใคร
มันมาอยู่หน้าบ้านเราเขาอาจจะมาให้บ้านเราก็ได้
หุยใครจะเอามาให้หน้าบ้านเราป้าเข้าบ้านดีกว่าพี่ดีเนี่ยใกล้จะค่ำแล้วอ่ะเอา
เราขอเอาเข้าไปด้วยได้ไหมหนูอยากได้
เฮ้ยเอาจริงเหรอมันจะดีเหรอพี่ดี
ดี
หุยไม่เอาหรอกของใครก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกมามีก็เอาไปเถอะมันมาอยู่บ้านเราแล้วไม่ต้องเสียตังค์
เฮ้ยดีเหรอพี่ดี
ดี ฟ้าอาจจะเอามาให้เราก็ได้
อุ้ยฟ้าที่ไหนจะเอามาให้เราจริงๆเหรอ ดีนี่ก็ดูหนังเยอะเกินไปแล้วนะเนี่ย
ไม่ดีนี่ตัวอะไรอ่ะก็บุรพาไง
น้องไนล์เนี่ยตัวนี้นี่พี่ดีไปเจออยู่หน้าบ้านเรานะไม่รู้อ่ะใครเอามาวางทิ้งไว้อ่ะแล้วพี่ดีอ่ะก็เอาเข้ามาเฉยเลยอ่ะน้องไนล์
โอ้ยมันไม่เป็นไรหรอกมัมมี่มันก็เป็นตุ๊กตาธรรมดา
มามีก็รู้อยู่ว่ามันเป็นแค่ตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาไหมน้องขุนเขา
เอ๊ะปั๊มพูดได้ด้วย
ไม่ได้ พูดได้ที่ไหนป้าเด็กๆไปกินข้าวดีกว่ามามีหิวแล้ว
โอเคโอเคเอามันไปกิน
ไป พี่ดีวางตุ๊กตาบูรพาหนูไว้ตรงนี้ดีกว่า วางไว้กับพี่หมีแบร์นี่แหละ อยู่ตรงนี้นะ
บายบายหมีจิลลี่ดูบุรพาด้วยนะ
เดี๋ยวเราไปกินข้าวแป๊บหนึ่งเนาะ
โอเค
อ่ะไปกันเลยเด็กๆ
ไปแล้วกลับมานะจิลลี่
อ่ะโอ้โหกินข้าวอิ่มเลย เป็นไงอร่อยไหมกับข้าวเมนูพิเศษของป๊าป๊าทำยากมากเลย ไข่ดาวเป็นไงอร่อยไหมไข่ดาว ฝีมือสุดๆเยี่ยม
เฮ้ย เด็กๆบูรพาหายไปไหนเนี่ยก็ตอนเราไปกินข้าวอ่ะระวางบูรพาไว้ตรงนี้อ่ะป๊า ป๊ารู้จักไหมบูรพา
บูรพา ตุ๊กตาเอเลี่ยนเขียวๆวะเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้อ่ะมามีกับพี่ดีอ่ะไปเจออยู่หน้าบ้านเรา
อ๋อ
ใช่แล้วป๊าป๊าแล้วก่อนเราไปกินข้าวใช่ไหมพี่นายพี่ดีเราก็วางตุ๊กตาบูรพาไว้ตรงนี้
ใช่
แล้วไปกินข้าวเสร็จเป็นไงรู้ไหม
เอ้า มันก็ต้องอยู่ตรงนี้สิวางไว้ตรงนี้
ก็ใช่ ไงมันหายไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
มันหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มันหายไปแบบเมื่อกี้นี่แหละป๊าป๊าเฮ้ยเฮ้ยทุกคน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 เราต้องรวมตัวกันไว้
อุ้ย เฮ้ย
แสดงว่าตุ๊กตาที่พี่ดีเอามาน่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
มันเป็นตุ๊กตา
เฮ้ ย โอ้ย
ฮะ อะไรป๊าป๊า
เลอะเทอะหมดแล้วผีเผลออะไรมันไม่มีหม่ามี ทำลูกกลัวไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีหรอกมันต้องอยู่แถวบ้านนี่แหละ
ฮะ เอาแล้วมันจะลอยไปเองหายตัวได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพี่ดีป๊าป๊า
เฮ้ย
ใช่ใช่แล้วป๊าป๊า
เฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยว มันมาอยู่ตรงนั้นได้ไง
เฮ้ยเราไปดูกันดีกว่า
เฮ้ยใช่แล้วดูสิมันนั่งแบบนั่งเฉยเลย ตอนแรกอ่ะพี่ดีกับมามีอ่ะไม่ได้เอามาวางไว้ตรงนี้นะ
อ๋อหรือว่ามันจะเป็นไปได้ไหมว่า พวกหนูอ่ะลืมที่วาง ตอนแรกอ่ะพวกหนูคิดว่าพวกหนูวางตรงนั้นใช่ไหมไม่ใช่พวกหนูวางตรงนี้
อ๋อ อุ้ย
ไม่นะ
ใช่ไหมพี่ดีใช่ไหม
ไม่
อืมเรียนเยอะ
ไม่ no no
เรียนเยอะเรียนเยอะนี่จูนก่อนพี่ดีเรียนเยอะแล้วลูก
เอาทั้งนั้นเอาไปวางที่เดิมไปพี่นายไปวางกับพี่หมีแบร์ไปพี่นายไป
ปะปะ
สงสัยจะเรียนเยอะช่วงนี้ไม่รู้เรียนอะไรบ้างเปียโนไวโอลินเต้นรำว่ายน้ำภาษาจีน คณิตศาสตร์ภาษาไทยอังกฤษโอ้ยเยอะมากเลยพี่ดีเต็มคาราเบลมามีก็ไปรับไปส่งเต็มคาราเบลก็เลยแบบว่าลืมที่ไว้โอ้ย ตกใจหมดเลยป๊าป๊า
เออตัวเองลืมเองอ่ะวางไว้นี่แหละ
อ่ะป๊า เอาวางไว้นี่วางไว้นี่
ไปไปไปอาบน้ำอาบน้ำ
ไปไหน
อาบน้ำ
อ๋ออาบน้ำแล้วเหรอ
อาบน้ำทำกันบ้านใช่
เมื่อกี้ไปกินข้าว ไปพี่ดีอาบนั่นเผาขึ้นหัวแล้วเนี่ยไปเร็วๆไปอาบน้ำอุ้ยเอาไว้นี่แหละเอาตุ๊กตาบูรพาไว้กับพี่หมีนี่แหละ โอ้โหเด็กๆอาบน้ำเสร็จแล้วอุ้ยดูสิผมเปียกหมดน้องนายก็ไหนดูสิโอ้โหแป้งเต็มหน้าเลยไปหอมละไป เข้าไปนั่งเข้าไปนั่งเข้าไปนั่งเลย โอ้ย สบายใจเดี๋ยวเตรียมเข้านอนแล้วนะวันนี้แบบ นอนเปิดแอร์เย็นๆสบายดูหนังด้วยเหรอพี่ดี
ได้มี
อะไรอ่ะพี่ดี
บ้า
เฮ้ย เอ้าบูรพาหายไปอีกแล้ว โอ้ยอยู่แถวนี้หรือเปล่าพี่ดี นี่อยู่แถวนี้ไหมนะ เอ๊ จะอยู่แถวๆไหนนะพี่ดี บูรพาหายไปได้ไงอ่ะก็ตอนแรกเราวางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ไปอาบน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะหมีจิลลี่เห็นไหม
หมีไม่เห็นหรอกพี่ดีอุ้ยหรือว่า จะเป็นจริงๆอย่างที่เราคิดตั้งแต่รอบแรก ใช่ไหม
ใช่
อุ้ย พี่ดีสงสัยมันเป็นอย่างที่เราคิดแน่ๆเลย มันมีคิดว่าอะไรอีกพี่ดี
ดูเก้าอี้สิมามี
เก้าอี้อะไรพี่ดี เฮ้ยเฮ้ยทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันเก้าอี้บ้านเรา ทำไมมัน หมุนซ้ายหมุนขวาได้เฉยเลยพี่ดีเดี๋ยว หรือว่าพี่ดีน้องนายหรือว่าบูรพาที่เราเอามาน่ะมันจะเป็นบูรพา ผีหรือเปล่า เฮ้ยทำยังไงดูสิ เก้าอี้ก็โยกไปโยกมา เฮ้ย ยังไงดีเราจะไปพิสูจน์ไหม
ไป
เฮ้ยค่อยๆไปนะพี่ดีถ้าเราไปเร็วอ่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งหนีผีไม่ทัน เฮ้ย ไหนลองหมุนเก้าอี้ดูสิ1 2เอ้าใครมานอนอ้วนกลอยู่นี่เนี่ย ลุงอาร์ต ป้าอาร์ตนี่เองป้าอาร์ต มานอนอะไรอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตกใจหมดเลย อะไรเนี่ยโอ้ยนึกว่าผีหน้าขาว
อุ๊ย
เว้ย
เดี๋ยว
ผีหน้าขาว
ก่อนจะตกใจคนอื่นน่ะมานั่งทำอะไรอยู่นี่
เอาก็ลูกอาบน้ำแอร์มันเย็นป้าก็เลยหลับนะสิมามี
โอ้ยหลับอะไรป่านี่ตกใจหมดเลยนะนึกว่าผี
เฮ้ย บ้านเรามีด้วยเหรอ
ก็เจ้าบูรพาน่ะป๋า
เฮ้ย
ที่เราไปอาบน้ำใช่ไหมระวังเจ้าบูรพาไว้ตรงนี้เนี่ยหายไปอีกแล้ว
นั่นไง บอกแล้วว่าอย่าเอาผีเข้ามาในบ้าน
ก็นั่นน่ะสิทำยังไงล่ะเนี่ย
ไปเอามาทำไมอ่ะอุ้ยอุ้ย กลัวเฮ้ย
ทำยังไงดีป๋า
เฮ้ย
อะไรอ
นีั่นมันบูรพาหรือเปล่ามามี
ก
เฮ้ยมามีนั่นมันเฮ้ยนั่นมันตุ๊กตาบูรพา
ใช่แล้วป๊า
เจ้าตุ๊กตาผีพวกหนูเอามันเข้ามาอยู่ในบ้านดูสิ
อุ้ยถ้างั้นน่ะเรารีบมันออกไปวางไว้หน้าบ้านเหมือนเดิมดีกว่า
อุ้ย แล้วใครจะไปอุ้มล่ะมามีอุ้ย
ก็คนที่เอามาไง
อุ้ยมามี มันขยับมือ
ไหน เฮ้ย จริงๆด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยขยับได้ไงอะ
มันขยับมือ
เอายังไงดีอ่ะป๊าไม่ได้การแล้วแหละ
มันมีมือออกมาด้วยมามี
ไหนอีกอ่ะเฮ้ย จริงๆด้วย ไม่ได้ไม่ได้ป๊าเราต้องไปพิสูจน์
เฮ้ยใครจะกล้าไปล่ะมามี
มามีจะพาไป ป๊าเราต้องรีบเอาตุ๊กตาบูรพาตัวนี้ ออกไปข้างนอกแล้วแหละ
แล้วทุกคน
นี่
อะไรอีก
ผ้าม่านมันขยับได้
บ้านมันขยับมามี่
ผู้มือขยับอีกแล้ว
อุ๊ยขยับจริงๆด้วย
ไม่ได้การแล้ว
เมื่อกี้เห็นผ้าม่านขยับนั่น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 
เฮ้ยเฮ้ยอุ๊ยป๊าเร็วๆป๊าเป็นพ่อป๊าต้องไปเอาออกมา
เฮ้ยแต่ว่า
ไปเร็ว
ไม่เป็นไร
อุ้ยมันน่ากลัวนะดูสิมันขยับด้วยอ่ะ
อุ้ยผ้าม่านก็ปลิวไปหมดเลยพี่ดีค่อยๆนะค่อยๆอุ้ย อุ้ย
ระวังนะเด็กๆอุ้ย มันน่ากลัว
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเฮ้ย
เฮ้ย มันขยับอีกแล้ว
ค่อยๆค่อยๆป๊า ค่อยๆ
อุ้ย
เดี๋ยวต้องเอาบูรพา เอาขุนเขา ขุนเขาขุนเขามาอยู่ที่นี่ได้ไง ป๊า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  ป๊าป๊า ป๊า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  ขุนเขา
อ้าว ตกใจหมดเลยอ่ะที่แท้ก็เป็นขุนเขาเองเหรอเนี่ยขุนเขา
ใช่แล้ว
ไหนมานี่มานี่โอ้โห
เขาแกล้งพี่ทำไม
นั่นน่ะสิดูสิเขาตกใจกันทั้งบ้านเลยเนี่ย
อ่ะ
สรุปแล้ววันนี้ขุนเขาเป็นคนย้ายเจ้าบูรพาไปนั่นไปนี่ใช่ไหม
แล้วก็เป็นขุนเขาใช่ไหมที่ขยับผ้าม่านไปมาใช่ไหมแล้วมือเล็กๆที่โผล่มาน่ะมือใครมือขุนเขาใช่ไหม อ้าวขุนเขาถ้างั้นก็แปลว่าขุนเขาอ่ะหลอกคนอื่นว่าบูรพาขยับไปมาได้สิใช่ไหมเป็นผีเหรอขุนเขาหลอกนี่นาโอ้ย
อุ้ย ใช่แล้วอ่ะเราก็ตกอกตกใจดูสิกลัวจนเนี่ยผมฟูหมดแล้วเนี่ยอันนี้ฟูหนักเลยเนี่ยโอ้ย
นั่นน่ะสิ
กลัวไปหมดเลย
เห็นไหมป๊าป๊าก็บอกแล้วว่าผีอ่ะมันไม่มีจริง
อ๋อมันไม่
แล้วป๊าป๊ากลัวทำไม
เอาก็มันตกใจอ่ะมันน่ากลัว
ขุนเขาทีหลังขุนเขาก็อย่าทำแบบนี้อีกนะมันไม่ดีคนอื่นตกอกตกใจหมดเลยเข้าใจไหมครับ
ใช่ ใช่
โอเค
ไม่ใช่เข้าใจไหม
คลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่การแสดงนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามทางช่อง Nudee TV ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามช่องของเขาทีวี
ใช่แล้วค่ะกดติดตามช่องขุนเขาทีวีด้วยนะ
ด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกินนมแล้วก็กินผักด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย See you again next time ด้วยนะครับ